สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮานอยทุกท่านครับพบกันเช่นเคยครับกับฮานอยสูตรเจาะฟันพิฆาตสามนอยนะครับ พบกันนี้ในรอบของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับกับแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นไงมั่งครับเมื่อวานนี้สูตรฟันพิฆาตก็ มีลุ้นกันเนาะจนเฮือกสุดท้ายถึง วี ไอ พี เลยทีเดียวนะครับ ขออัปเดตสูตรนะครับขออัปเดตในส่วนของสูตรฟันพิฆาตเนาะเมื่อวานว่ามีอะไรบ้างนะครับ สูตรเจาะฟันพิฆาตเมื่อวานนี้แล้วครับโอ้โห นะครับต้องขอโทษขออภัยครับมาตรงๆเลยเนาะศูนย์สี่หนึ่งนะครับไม่ได้เจาะสามตัวให้นะครับ แล้วก็แปดแปดนะครับล่างแปดแปดโอ้ อันนี้ก็ ต้องขอโทษขออภัยเนาะไม่ได้วางให้เลยนะครับ ส่วนไปที่ หุ้นสามรัฐนะครับ อันนี้ก็ดีใจกับ เอฟ ซี ที่ปังๆเนาะ สามศูนย์แปด ตรงๆเลยเนาะแล้วก็ จากนำผลเลขพวกนี้นะครับกลุ่มนี้ไป ใช้งานในเรื่องของหวยสามรัฐตอนรอบดึกก็ปังๆกันทั่วหน้าเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ที่ส่ง แจ้งข่าวมาเนาะขอบคุณมากนะครับ เจ๊หมวยดีใจมากเลยบอกไม่เคยถูกสามตัวตรงมาเลยนะครับสามศูนย์แปดตรงๆ เจ๊หมวยต้องฟันหนักๆแล้วนะครับ ลงไปสักตัวละห้าร้อยไปเลยสามตัว <laughs> นะครับนี่เล่นตัวห้าบาทก็โอเคแล้วครับพอได้เนาะค่ากับข้าวค่าครองชีพในยุคโควิดนะครับ สำหรับสูตรฟันพิฆาตนะครับเมื่อวานนี้ก็ ทิ้งท้ายด้วยสามเก้าเนาะแต่มาตัวกลับเป็นเก้าสามนะครับเก้าเก้าสามล่างหกแปด หกแปดเมื่อวานสูตรดับหกนะครับที่ผมแจ้งไปทาง Facebook แล้วว่า สูตรผมดับหกดับห้าเนาะขอให้ เอฟ ซี เจาะกันไว้ด้วยนะครับ หกแปดก็ไม่เข้านะครับ ไม่มานะครับรอบปกติศูนย์ สาม หก ไม่มานะครับหกห้าก็ไม่มานะครับมีบางมีบาง เอฟ ซี ที่ ส่งข่าวมาบอกว่านำห้าหก หกห้าที่ผมโพสในเฟซเนี่ยไปแทงเลยดีกว่าอะไรเงี้ยก็เป็น ก็กลายเป็นปังไปก็โชคดีไปเนาะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ส่งข่าวมา ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะครับอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าเลขสูตรพวกนี้นะครับสามารถจับวินได้เองนะครับสองตัวสามตัวนะครับ วี ไอ พี กับ ปกตินั้นจะชอบมานะครับสาม เลขสี่ตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับถ้าจับเรียงเป็นแนวตั้งจะเห็นว่า ผมจะแบ่งครึ่งนะครับสามบนสามล่างเนาะเลขล่างนี่จะมาทุกๆวันนะครับ ก็ลองใช้ดุลพินิจกันดูหยิบใช้กันนะครับเมื่อวานก็แปดแปดนะครับเมื่อวานนี้ก็แปดแปด วันจันทร์ก็เจ็ดเจ็ดเนาะ วี ไอ พี มาตรงๆเลยครับไม่ได้เจาะให้ต้องขอโทษขออภัยครับศูนย์ หนึ่ง สี่ครับหนึ่ง สี่มานะครับ หนึ่ง สี่ก็มานะครับส่วนแปด แปดไม่ได้จับวางนะครับ ฟันพิฆาตก็ทำงาน สาม เก้า เก้า สาม สี่ หนึ่ง เนาะก็ถือว่าผ่านครับสูตรนี้ อ่ามาวันนี้กันครับสูตรวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ฟังคำเตือนนิดหนึ่งนะครับ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นนะครับเพื่อเป็นสื่อกลางแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ ลอตเตอรี่นะครับหรือว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับ โปรดรับชมเพื่อเป็นความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับ ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำแก่บุตรหลานและเยาวชนในครอบครัวเพื่อการรับชมนะครับเพื่อชมเป็นความบันเทิงเนาะ สำหรับสูตรนี้นะครับวันนี้ก็หวังว่า เอฟ ซี จะปังๆกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอเอียงกันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวทำตรงๆให้ มีตัวมากวนป่วนอีกละลงไป สร้อย อันนี้นะครับเริ่มกันที่ห้ากับสี่นะครับ สี่ ห้านะครับ สอง ห้า เก้า สอง สี่ สองนะครับ แล้วก็หนึ่ง สี่นะครับ แปด หนึ่ง แปด สอง เก้า สี่ เก้า ห้านะครับ ห้า แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง สองนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สองนะครับ ส่วนตัวกันนะครับส่วนตัวกัน ตัวกันให้ไว้สามชุดนะครับ หนึ่ง เก้านะครับ หนึ่ง เก้าแล้วก็ศูนย์ แปดแล้วก็หนึ่ง หนึ่งนะครับ ส่วนที่ชอบก็จะมีหนึ่งสี่นะครับ หนึ่งหนึ่งนะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับ ห้าแปดนะครับอันนี้คือชอบนะครับไม่ต้องตามก็ได้นะฮะเลือกที่ท่าน คิดว่ามันจะมาแล้วกันนะสี่ห้านะครับ สี่สองสี่สามมาซะเนาะนะครับ ก็กันไว้นะฮะสี่สาม แปดหนึ่งครับเลขหากินของเขานะครับ หนึ่งสามสามหนึ่งก็ไม่ได้ไม่ได้เจาะเนาะลองกันเอาเองแล้วกันเนาะ อ่ะขอให้โชคขอให้หมานครับ เอาไปท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะเยอะนะครับ ก็ใช้ดุลพินิจเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับหวังว่าคงจะเฮงคงจะปังกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่ติดตามก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับขอให้ ปลอดภัยห่างไกลจากโรคร้ายเนาะสุขภาพแข็งแรงการเงินแข็งแรงนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณทุกยอดวิวครับผม ที่ติดตามพอพารวยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม